อ้าว มื้อนี้เฮาอยู่ตลาดปลาห้วยเดื่อ
เขาดักดำก็ได้เอานาออก
เขียด
ที่ไปใจบ้านนี้ไพ่กระเป๋า
ไข่ผำ หมากเบน เห็ดหูหนูไหม หน่อไม้ บักเม่า หน่อไม้ ปลาแห้ง เห็ดอีกแล้วนี่ 80 บาท เห็ดกอเด้อครับนี่ เห็ดกอ เห็ดไข่ หัวปี หัวบักใหญ่ มัน เขียดแห้ง ปลารสแห้ง แมงดา นี่แม่นหยัง ปลาไหลตัวนี้ แมงดา เอาคือได้ใส่เกียร์ไว้ไหมคะ โอ้ เพิ่นดองไว้ว่าซั่น บักเบน โอ้ บักเบนแหม ซ่อนบักเบน บักเบนใหญ่ 50 บาท อันนี้กระโจก 20 บาท
เอาให้มันไหม
ฝั่งนี้สิแม่นน่องงัว น่องควายนี่ น่องควาย อันนั้นน่องงัว
อันนั้นเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้มันฮังต่อ มีแม่มันพร้อมนะครับนี่ ต่อ ผลไม้หลากหลายครับ ถั่ว 10 บาท กำละ 10 บาท กำหมกใหญ่ หอยปัง จี่ บาท หมากองุ่น
เอาผู้ละร้อยแล้ว เบิ่งแน่เป็นหยังจะว่าข่อยมาใส่นี่ เอาแล้วเอาอีก มาตลาดห้วยเดื่อซื้อเห็ด
คนก็มาหลายเลยครับเด้อ คนก็หลาย มีร้านผ้าพร้อม โอ้ กล้วยปิ้งหอมแท้วะ หม่องหั้นต่อ บัดนี้มาเบิ่งเผิ้งบัดนี้ เผิ้ง เผิ้งบ่แม่นมิ่มเด้นี่ เผิ้ง โอ้ น้ำผึ้งเลาหลายเด้อร้านนี้ นี่ แพ็คอย่างดี แพ็คอย่างดี
ได้เบิ่งข่าวอันนั้นบ่เยอะ ข่าวที่ว่าสิงโตมันนั่นเจ้าหน้าที่
ฝั่งนี้ก็มีอีกเด้อ
คล้ายๆ ว่าเป็นเจ้าหน้าที่แล้วพานักท่องเที่ยวเบิ่งสิงโต
ไปหาเองบ่แม่นี่
อันเพิ่นหลายคนหามาส่งให้ค่ะ
โอ้ หามาส่งให้
แต่นักท่องเที่ยวแบบคล้ายๆ อยู่ในรถ
น้ำผึ้งแท้เด้อนี่ บ่มี
ลงจากรถ
ผสมเด้อนี่เด้อ
ลงจากรถ คล้ายๆ สิโชว์ให้เขาเห็นหรือจั่งใดนี่แหละ มันในนั่นมันตบมันตีอันรุมกินทั้งห้าตัวไง สิงโตห้าตัวกินคนชุดเดียว
ฝั่งนี้มันเห็ดไข่นี่ จานละ 50
50 บาท เห็ดดิน 100 จ้า
โอ้ เห็ดดิน 100 เห็ดไข่ 50 โอ้ เป็นจุ่มเลยเด้อ
นี่เด้อล่ะน้อย
ดักแด้ เห็ดไข่ครับ 50 บาท เห็ดไข่
จ้า ข้างบน 100 จ้า
บน 100 ว่าซั่นแม่ค้าว่า ฝากทุกน้องงัว หอย
เอากี่โลครับ
หอยนาอันนี้ มีร้านขายหอย หอยปัง หอยนา หอยหยังวะ หอยหอมบ่ หอยเดือ ร้านขายหอยร้านนี้ ตอหลุม สะตอก็มีเด้อ สะตอ เห็ด เห็ดลาบเด้อนี่ เห็ดลาบ
ลูกค้ามี
เห็ดลาบ
มียังเนี่ย
เห็ดลาบอันนี้
อันใดจ้าแม่
นี่เห็ดลาบ
เห็ดลาบจ้า
ยาเย็นเด้อนี่เด้อ
แม่ มันเป็นยาเย็นจ้ะ
นี่ เห็ดไข่ 80 บาท ฝั่งนี้มีข้าวเม่าพร้อม ข้าวเม่าต่อหลุม โอ้ ต่อยังเป็นๆ อยู่เลย ดิ้นอยู่นี่
เห็ดลาบก็มีหลุมอยู่ ขายให้ก่อน จาน
มึงต่อแล้วโลด ยังดิ้นอยู่เลยนี่ หามาใหม่ๆ เลยบ่แม่ ไปหาเองบ่ คือเพิ่นมาส่ง โอ้ ต่อหลุม ปลาแห้ง บักขามน้อย เห็ด จานละ 80 ว่าซั่นแม่ลาวว่า
สองจาน 150 ต่างหาก
สองจาน 150 โอ้ย อันนี้เห็ดกำลังออกหลายเลย ฝนตก หมากสะตอก็มี ลูกท้อ พอบ่ท้อได้ มีแต่ลูกท้อ
เอาหยังบ่ค่ะ เห็ดตะไคร้บ่จ้า เห็ดละโงกบ่จ้า
ฝั่งนี้แม่นเห็ดหมดเลยเด้อนี่ เห็ด เห็ดขอน เห็ดรวม
เอาบ่ค่ะพี่ 80 บาท
เห็ดละโงก 80 บาทเพิ่นว่า
สองจาน 300 ค่ะ
สองจาน 300 เห็ดตะไคร้
เลือกเลยค่ะ เลยค่ะ 80 บาทจ้า
80 บาท อันนี้ 50 บาท
Rather than just standing there by a car.
บักกอก มันหยังเนาะนี่เนาะ มันเพิ่มว่าซั่น
จ้า ปลาทูมันเดี๋ยวหนูก็ไม่มีคนนะ
มันเพิ่ม
จ้า ฮะ
มันนก มันเทียน มันเทียน แซ่บเด้อครับ มันนี่เอาไปนึ่ง <laughs> เอาไปนึ่งครับนี่ ว่าไงแม่นแมงนี่ เห็ดไข่ หอมแท้วะ คนก็หลายครับ เพิ่มมาเรื่อยๆ ครับ คนก็มาเรื่อยๆ เด้อ ร้านผลไม้ แม่ค้าผู้งามๆ นี่แหละ ข้าวจี่ นี่ไข่ ไข่ปิ้ง โอ้ มีโตพร้อม หม่ำเนื้อแพ็คละ 100 เห็ด เห็ดหลายไปแต่ไหนเด้อ เห็ดเด้อ เห็ดเด้อ ไป เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหน่อไม้ครับบาดนี้ ฝั่งนี้จะเป็นโซนหน่อไม้เด้อ ฝั่งนั้นเด้อ ฝั่งนั้นเป็นโซนหน่อไม้เด้อ นี่มันไข่นี่ โอ้ บักโอ นี่ มีเห็ดก็มีอยู่ฝั่งนี้ หน่อไม้ ฝั่งนี้ส่วนมากสิเป็นหน่อไม้เด้อนี่ นี่ เห็ด
ภาษาอะไร
เห็ด ขายจังไดแน่แม่ค้านี่
จานใหญ่ 150 จ้า
จานละ 150 โอ้ย
สามจาน 100
สามจาน 100 นี่ ฝั่งนี้
อันนี้ 80 บาทพ่อบัว
80 บาท
80 บาทจ้า
นี่ 80 บาทเบิดฝั่งนี้ โอ้ ฤดูกาลเห็ดเด้อนี่เนาะ สามจาน 100 ว่าซั่นนี่ ฝั่งนี้ เห็ดกอแดง
เห็ดกอแดง จำปา เห็ดประพันธ์เราไม่มีเห็ดเงินดอก
เก็บเองบ่แม่นี่
เก็บเองแม่ลูกหล่ะ
โอ้ย เก่งแท้วะ
อย่าเฮ็ดหยังหรอก
ไปไต่แต่ 6 ทุ่มเลยมันบ่แม่นี่
แม่ไต่บ่ได้ แม่ไต่แม่ไปเก็บเอา
บ่ ว่ามันไปไต่แต่ 6 ทุ่มไหม
จำนี่แหละ ได้เดี๋ยวขายอยู่ มาเสียแม่น้ำแม่นี่
ฝั่งนี่แม่นหน่อไม้เด้อพุ่นน่ะ หน่อไม้บักหลายหนึ่ง
ซื้อไปหนึ่งแม่
เอ้ย มีหมดพุ่น หน่อไม้เผาก็มี บ่เผาก็มี
มันสิหมดแล้วแม่ มันก่อนเป็นข้าวสาร มันมีของสิว่า
หน่อไม้ฝั่งนี่
หน่อเผาจ้า
100 แม่นบ่
แม่น 100
ปาดโธ่ บ่ต้องไปแบกมาให้มันปวดแอว
อันนี้ 150
อันนั้นมันบ่แหลม อันนั้นมันเลย 100 ฝั่งนี่มันแหลมนี่ หน่อไม้นี่
คนมาเหมาหมด
อันนี้บ่ทันได้เผานี่
เอาละคะน้องหัว
ค่ะเนาะอันนี้แหละนี่
อันนี้หน่อฮวก
มัด มัดจักบาท เจ็ดมัดร้อย เจ็ดมัดร้อย
ส่วน แปดมัดร้อย เจ็ดมัดร้อยเพิ่นว่า บ่ต้องไปปลูกไปหลกไปเก็บให้มันยาก ซื้อนี่โลด เดี๋ยว เผาให้พร้อมนี่ อันซุมบ่เผาเด้แม่นี่
สอบละ 150 ค่ะ
ซุมบ่เผากระสอบละ 150 มาหาเรียกเบิ่ง ปู้นข่าก็มีทั้งนั้น คนก็มาอยู่เรื่อยๆ เด้อครับเด้อ นี่ ตลาดห้วยเดื่อ เอา ฝากไว้ส่ำนี้มื้อนี้ ผมก็บ่ได้ย่างเบิดดอก ย่างเป็นบางส่วน เอา ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม เดี๋ยว EP หน้าจั่งมาใหม่